มีการโยงไปถึงพระเถระชั้นผู้ใหญ่ครับหนึ่งในนั้นก็คืออดีตพระพรหมเมธี ผู้ช่วยเจ้าวัดวัดดังนะฮะที่ปัจจุบันเนี่ยก็มีการลี้ภัยอยู่ที่เยอรมนี 7 ปีด้วยกัน และตามรายงานครับบอกว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยน่าจะมีการเดินทางกลับมาประเทศไทย คาดว่าจะมีการต่อสู้คดีนะฮะโดยตามรายงานครับพระจำนงธรรมจารีครับหรือว่าอดีตพระพรหมเมธี ซึ่งมีกำหนดการเนี่ยเดินทางกลับประเทศไทยครับก็จะมีการเดินทางออกจากแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะเยอรมนีในวันที่ 4 มิถุนายนปีนี้ครับก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยบ่าย 2 ตามเวลาท้องถิ่นของเมืองแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะตรงกับเวลาของไทยเนี่ยคือ 5 โมงเย็นครับก็เดินทางถึงประเทศไทยนะฮะสักเวลาประมาณ 6 โมงครึ่งวันนี้ ซึ่งการเดินทางกลับไทยของอดีตพระพรหมเมธีในครั้งนี้เนี่ยก็ต้องถือว่านับเป็นครั้งแรกในรอบ 7 ปีเลยนะฮะหลังจากที่ท่านเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาในคดีเงินทอนวัดเมื่อปี 2561 แล้วก็ได้มีการลี้ภัยครับไปอยู่ที่ประเทศเยอรมนี และคาดว่าการเดินทางกลับไทยในครั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมาย หลังจากที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีเงินทอนวัด และก็ฐานร่วมกันฟอกเงินนะครับตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินปีพ.ศ. 2542 และสำหรับอดีตพระพรหมเมธีครับปัจจุบันเนี่ยท่านอายุ 84 ปีนะฮะเป็นพระเถระที่มีลูกศิษย์เนี่ยจำนวนมาก เคยดำรงตำแหน่งสำคัญในคณะสงฆ์ของไทยนะครับหลายตำแหน่งด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการนะครับมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 456 ธรรมยุทธ์นะครับรวมไปถึงผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์ขณะที่ลำดับสมณศักดิ์นะครับเมื่อปี 2553 ได้รับพระราชทานครับสถาปนาสมณศักดิ์นะครับเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองที่พระพรหมเมธีนะครับจนกระทั่งปี 2561 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับให้มีการถอดถอนออกจากสมณศักดิ์นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้ก็ยังคงต้องติดตามว่าข้อเท็จจริงสุดท้ายแล้วเป็นอย่างไรนะฮะ
ค่ะ